โอ๊ยนี่ทำไมฝุ่นมันฟุ้งแบบนี้อะทำให้มันดีๆหน่อยสิ ว้ายแล้วนี่อะไรเนี่ย ไปตกถังฝุ่นมาหรือไงทำไมเนื้อตัวสกปรกแบบนี้อะ
ก็ฝุ่นบ้านคุณอัน เอ้ย คุณผู้หญิงมันเยอะดิคะ น้อยก็ตัวเปื้อนแบบนี้แหละค่ะ
นี่ อย่ามาตีฝีปากกับฉันนะ เธอนั่นแหละทำงานยังไงคนใช้คนก่อนๆไม่เห็นเขาเป็นแบบนี้เลยนี่รีบไปล้างคราบสกปรกออกเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวคราบดำๆเนี่ยมันจะติดบ้านฉันหมดไป
ค่ะ คุณผู้หญิง
ค่ะ
ไปสิเร็วๆ คนไม่รักสุขอนามัยเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้แหละเป็นได้แค่คนใช้
พอใจ
ทำไม มองหน้า
เหรอ
ไม่พอใจเหรอ อย่ามาอวดดีกับฉันนะ
นี่ อืม
นางน้อยมันทำอะไรของมันเนี่ย โอ๊ยคราบดำเฮ้ยนางน้อยนางน้อยมานี่เดี๋ยวนี้เร็วๆค่ะคุณผู้หญิงนี่โอ๊ยแกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะฉันให้แกกวาดถูบ้านคราบดำยังมีอยู่เลยเนี่ย แต่น้อยทำแล้วนะคะ
อัน คุณต้องจัดการมันนะ ไล่มันออก คนอื่นอ่ะเขาอยากทำงานมีตั้งเยอะแยะ
เร็วสิเช็ดเห็นไหมว่าคราบดำเนี่ยเช็ดเช็ดเข้าไป หืมนี่ยังจะมามองหน้าอีกถ้าฉันไม่สั่งให้หยุดเช็ดนะห้ามหยุดเข้าใจไหมเช็ดไปสิ อย่ามาสำออยนะเช็ดเดี๋ยวนี้เลย เช็ดสิ
เมียเอ้ยเมียอืม บือ
น้อย
นอน นอน
นี่แกเป็นใคร เข้ามาบ้านฉันได้ยังไง
ผมเป็นแฟนใบเตย
ผมเป็นแฟนของน้อย มาหาน้อย
มาหาเตย
พอดีได้ยินเสียงโวยวายออกไปนอกบ้าน ผมก็เลยรีบวิ่งเข้ามา
ครับผม
นี่ก็ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ออกไป
นอนช่วยหน่อยด้วยหน่อยอยากกลับบ้าน
นี่พวกแกทำอะไรน้อยเนี่ยบอกมานะ
อืม
พวกฉันไม่ได้ทำแต่แฟนแกมันทำงานไม่ได้เรื่อง
แต่ เจ๊
อันก็เลยแค่สั่งสอน เงินเดือนตั้งหลายพัน
มาก
แต่ทำงานไม่ผ่าน
แล้วก็ต้องแบบนี้แล้ว
มันก็ต้องโดนแบบนี้ละเว้ย
ไม่ใช่ ให้ ผมไม่วาย
ทุกวันนี้ประเทศไทยยังมีทรัพยากรพร้อมมูล ทั้งทรัพยากรธรรมชาติและทรัพยากรบุคคล ซึ่งเราสามารถนำมาใช้เสริมสร้างความอุดมสมบูรณ์ และเสถียรภาพอันถาวรของบ้านเมืองได้เป็นอย่างดี ข้อสำคัญ เราจะต้องรู้จักใช้ทรัพยากรนั้นอย่างฉลาด คือไม่นำมาทุ่มเทใช้ให้สิ้นเปลืองไปโดยไร้ประโยชน์ หรือได้ประโยชน์ไม่คุ้มค่า หากแต่ระมัดระวังใช้ด้วยความประหยัดรอบคอบ ประกอบด้วยความคิดพิจารณาตามหลักวิชาเหตุผล และความถูกต้องเหมาะสม โดยมุ่งถึงประโยชน์แท้จริงที่จะเกิดแก่ประเทศชาติ ทั้งในปัจจุบันและอนาคตอันยืนยาว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว